มินาซันนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะคะ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถ craft เพชรขึ้นมาเองได้เนี่ยค่ะทุกคน เย้ก็คือเป็นแร่เพชรใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่เพชรธรรมดาแต่เป็นแร่ใหม่ที่เหมือนแบบ เป็นเพชรนะคะ ที่แบบ ใหม่ไปเลยอ่ะทุกคนก็อย่างแรกนะคะ เราต้อง มีเจ้า craft ก่อนนะคะทุกคนนะ ก็คือเอาโต๊ะ craft นะคะ แล้วก็ล้อมรอบอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ใส่เพชรไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะได้นี่เลย โอเคมากันที่อย่างแรกเลยนะคะ คือเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถ craft เพชรได้นะคะ เพชรธรรมดานะ จาก โต๊ะ craft นี้ ใช่ไหม โอ้ คือเอาเหล็กเข้าไปนะคะทุกคนนะ ตรงช่องกลาง ทีละก้อนก็จะได้เพชรมาไว้แค่นั้นแหละ นี่ เราอ้าวไหนวะ ถูกแล้วไหม ถูกแล้ว มันคือเพชรเลยเหรอ แต่นะ ตอนนี้กำลังสงสัยทุกคน สงสัยอยู่ว่ามันจะไปเพิ่มที่กองไหน อ๋อ มันคือเพชรของจริงเลยนะคะ โอ้ เผลอไปตี <laughs> โอเค ก็คือแค่เอาเหล็กนะคะ ใส่ตัวเครื่องก็จะได้เพชรมาเองทุกคน ง่ายมาก ง่ายมากๆ โอเค มาที่อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเป็น เพชร Wither เองทุกคน ก็คือใช้ถ่านนะคะ ใช้ถ่าน 2 แล้วก็เป็น นี่กระดูกนะคะ 2 แล้วก็เป็นเพชรตรงกลางนี่ทุกคน ก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ จึ๊บ ก็จะได้เป็น Wither Diamond นะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวความสามารถของมันเดี๋ยวเราค่อยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวค่อยให้ดูทีเดียวนะ เรามา craft ก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปเป็น Moon Diamond นั่นเองทุกคน หรือว่าเป็นพระจันทร์เหรอ เพชรพระจันทร์เหรอ อันนี้ต้องใช้ บล็อกเพชรด้วยนะคะ แล้วก็ล้อมรอบ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษ โทษ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ คือคนละอันกัน อันนี้ Giant Diamond นะคะ เป็นแบบเพชรยักษ์อันนี้ทุกคน คนละอันกันน่ะ เดี๋ยวเราต้องดูวิธีการ craft เพชรพระจันทร์ก่อน รู้สึกว่าเราต้องขึ้นไป Y 135 ไม่ก็สูงกว่านะคะทุกคน เพื่ออะไร <laughs> เดี๋ยว เพื่อ โยนเพชรนะคะ หลังจากที่เราโยนเพชรมันก็จะกลายเป็นเพชรพระจันทร์ เท่าที่เขียนมาบอกงี้นะ Time set night โอเค หุย ขนลุกว่ะ <laughs> เท่ เอ้ย นี่เท่จริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราได้สถานะมาด้วย แป๊บหนึ่งปรับเป็นตอนเช้าเหมือนเดิมกัน เอาละ นะความสามารถเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะทุกคนนะ เดี๋ยว คราฟกล่อง โอเคได้ละ ต่อไปเป็น เพชรหมู <laughs> ใช่หมูค่ะถูกแล้ว เดี๋ยวเนื้อหมู เนื้อหมูเนื้อหมู ใช้เนื้อหมู4นะคะเพชรตรงกลางแล้วก็เนื้อหมูรอบๆก็จะได้เป็นเพชรหมู น่ารักเวอร์ ต่อไปเป็น end stone นะคะให้ใช้ ทำไมต้องเอา end stone วะให้ใช้ <laughs> งงให้ทำให้ craft นะคะ craft ในโต๊ะ craft ปกติในทุกคนก็คือใช้ ender pearl แล้วก็อะไรอ่ะเนี่ยอ๋อหินธรรมดานะคะ ทำไปทำไม อ๋อคืออย่างน้อยก็คือมีสูตร craft end stone แค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรมาก หรือว่ามันมีอะไรที่ใช้ end stone ได้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันอ๋อโทษ มัน <laughs> เราไม่ได้ดูข้างล่างอ่ะทุกคนคือมันจะมีหิน end stone ด้วยนะคะทุกคนแต่คือเราไม่ได้สังเกตไง <laughs> ก็คือต้องใช้ end stone นะคะแต่คือถ้าอยากหา end stone ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไป the end นะเราก็ต้องทำแบบตะกี้ก็คือเอา ender pearl กับหินนะคะง่ายๆเลย มาคราฟอย่างนี้เลยนะได้แล้วแล้วก็ ต่อไปเป็น redstone นะคะได้เรียบร้อยแล้วอุ้ยเราเห็นอะไรแป๊บๆ <laughs> ต่อไปเป็นไม้เนี่ยก็คือใช้ stick นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น copper ingot นะย้ำว่า copper ingot Oh my god วิ่งนี่เท่ lightning เหรอโอ้ว้าวโอเคซึ่ง แต่ละแร่นะคะมันมี พลังงานบางอย่างไม่ใช่แต่ละแร่นะคะมันจะมีแบบว่า มันมีพลังของมันอีกนะคะอย่างเช่นแร่ wither เฮ้ยเราทำทีเดียวเลยดีกว่าทุกคนนะ มันจะมีสูตร craft อุปกรณ์อีกนะคะเดี๋ยวเรา craft ไปดูทีเดียวเลยแล้วกัน stick ก่อนอย่างแรกเลย แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ทีเดียวเลยไง อย่างแรกนะคะเป็นนี่ทำอย่างนี้ ก็อ้าวผิดที่อโด นี่ เป็นแพลตฟอร์ม wooden นะคะ เหมือนเป็นฐานไม้เหรอเนี่ยเราไม่มั่นใจว่ามันทำทำไมนะคะทำแล้วได้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวว่าค่อยมาดูกันนะคะต่อไปเป็น pickaxe end stone ว้าวจากนั้นนะคะเป็นเจ้านี่เลย จิบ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  โอเค นี่อุ้ย Amazing อยู่นะแล้วก็ หมูนะคะหมู ใช้เนื้อหมูก็ใช้เนื้อหมูด้วยเช่นกันเนื้อหมู3ทำแบบนี้นะคะ ได้แล้วอุ้ยน่ารัก แล้วก็ นี่เอา iron nugget ไว้นะด้านบนนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยวางด้วยเหล็กธรรมดา หลังจากนั้นก็ redstone diamond นะคะ วางไว้ตรงนี้ก็จะได้เจ้าสิ่งนี้มานั่นเองทุกคน ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับพระจันทร์ละน้องพระจันทร์ที่แบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ย นี่ ได้แล้ว แล้วก็ อ้าว เฮ้ยหินพระจันทร์หาย แรงมาก แรงมาก โยนเพชรก่อนทุกคน โยนเพชรแป๊บนึง ลืม ได้มาแล้ว ต่อไปนะคะ เป็น โอ้โห เจ้าสิ่งนี้แหละ <laughs> เฮ้ย ดาวเพชรยักษ์กันเองทุกคน แล้วก็เป็น นี่ อุ้ย ต้องใช้ กระดูกนะคะ 2 อ้าว กระดูกหาย เรียบร้อย ได้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเลยนะคะ โอเค ทั้งหมดมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยทีเดียวว่าอะไรทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็คือไม่ได้อ่านมาก่อนนะคะ อันนี้ เดาล้วนๆ มากันที่อย่างแรกนะคะ อย่างแรกเลย ไข่ อะไรเนี่ย แอปเปิลเข้าตัวเฉย เดี๋ยว แอปเปิลจริง อ๋อ ไข่ไม้นะคะ เพื่อถือค้างไว้เพื่อได้ เพื่อได้แอปเปิลนั่นเองนะคะ ถือไว้ที่หมายถึงจะมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้ จะเป็นมือหลักหรือว่ามือรองก็ได้ ก็คือเราจะได้แอปเปิลมาเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย ถือว่าเป็นอาหารนะคะ เยี่ยมยอด แล้วก็ดูพลังพิเศษของน้องที่เป็นอาวุธนะคะ อาวุธเนี่ยกดคลิกขวาเพื่อสร้าง ฐานไม้เป็นแบบทางเดินไม้อะไรประมาณนี้ แพลตฟอร์มไม้นะคะ ข้างล่างคุณนั่นเองทุกคนก็ให้เราคือมันจะวางทับที่ที่เราอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ย ฉะนั้นก็คือต้อง แต่ก็วางทับกันเจ๋งอยู่นะ เนี่ย เอ้ย อันนี้เจ๋ง นี่เจ๋ง แต่เราต้องกดคลิกขวาค้างนะทุกคน นี่นะคะ คือปล่อยเดินมาอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้ก็สบาย โอเค มาที่อย่างที่สองนะคะ เป็น Endstone นั่นเองนะคะ ซึ่งเพชร Endstone เนี่ย เราถือไว้นะคะ เพื่อที่ จะถือหรือว่าจะถือมือหลักหรือมือรองก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับสถานะ Jump Boost 5 นะคะ แล้วก็ Slow Falling นั่นเองทุกคน เพราะว่าEnd Dimension นะคะ ดูเหมือนพระจันทร์นั่นเองทุกคน มันก็เลยได้แบบอย่างนี้เหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ ก็ประมาณนี้มั้ง แต่มันอยู่เหมือนพระจันทร์นะคะ End Dimension อ่ะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็อุปกรณ์มันนะคะ คือ Endstone Pickaxe นั่นเองทุกคนสามารถขุดได้เร็วมากๆนะคะ โดยขุด area เนี่ย 3x3 นั่นเองทุกคน มี area การขุด 3x3 ด้วยกันนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราหาหินก่อน เจอละ อุ้ยเฮ้ยเร็วจริงเฮ้ยเราชอบอันนี้เฮ้ยเร็วมาก เร็วที่หมายถึงแบบเร็วอะเร็วตะโกนอะ คือ แค่จิ้มนะคะแค่จิ้มแค่นั้นเองเฮ้ยชอบเราชอบนี้ไปขึ้นไปดูด้านบนเหมือนเดิมต่อไปนะคะ Lightning Diamond นั่นเองทุกคนก็คือสายฟ้านะคะซึ่งเจ้าตัวสายฟ้าเนี่ยให้กดคลิกค้างไว้เพื่อ สุ่ม อ๋อเหมือนเป็นการสุ่มให้เกิด นั่นไงกำลังจะบอกสุ่มให้เกิดฟ้าผ่านะคะ สุ่มให้เกิดฟ้าผ่านะคะที่แบบ monster ที่อยู่ข้างตัวเนี่ย <laughs> โอ้ยเอ็นดูน้องประมาณนี้นะคะแล้วก็จะถือไว้มือหลักหรือมือรองก็ได้นะคะทุกอย่างเลย ยกเว้นเจ้าสีนี้ Giant Diamond นะคะก็พลัง เต้าก้อนๆกลมๆนะคะกดที่ขวาเพื่อยิงลำแสงสายฟ้า นะคะมันสามารถทำลายคริสตัลได้เนี่ยทุกคน มี cooldown 1 วิ เฮ้ย อู้ อุ้ยนี่เจ๋งอยู่นะแต่เสียงฟ้าผ่าดังมากเลย ต่อไปเป็นน้องหมูนะคะน้องหมูเนี่ยกดเพื่อได้รับแบบสถานะอาหารนะคะคือเหมือนกับว่าเราไม่มีทาง หิวนะคะ นั่นแหละคือเวลาเราหิวเราก็แค่แบบ ถือไว้นะคะหรือว่ายัดใส่มือซ้ายไว้ตลอดเวลาคือเราจะไม่หิวนะคะเราอิ่มอิ่มตลอดเวลาอิ่มแบบ ไม่ต้องกินอะไรเลยแล้วก็เจ้าพลังนี้นะคะเรากดที่ขวาเพื่อยิงให้ในทุกคน โอเครู้แล้วว่ายิงอะไร ยิงหมูนะคะแล้วก็จะได้อาหารนั่นเองทุกคนโอ้มีเขียนนะคะด้วยว่า Technoblade Never Die นะคะก็คือเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่มีเหมือนกับมาสคอตนะคะเป็นน้องหมูนั่นเองที่เขาเสียไปแล้วนะคะ ก็นี่เลย ต่อไปเป็นโอ้มันได้พวกอาหารลืมบอกนะคะได้พวกอาหารกับ Golden Apple อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปเป็น Redstone นะคะเป็น Redstone ให้ถือนะคะเพื่อ ทำให้สามารถ มองเห็น monster รอบตัวนะคะ ทุกอย่างรอบตัวเลยที่มันมีชีวิตอยู่ นั่นเองทุกคนก็คือมันจะเรืองแสงออกมานะคะให้เราได้เห็นนั่นเอง โยโยเยโยเยมาแล้วก็อุปกรณ์นะคะคือ mining drill คลิกขวาเพื่อ can break อัน นี่เลยคลิกขวาเพื่อส่งเจ้าน้องตัวนี้ไป เอาไปตัวอะไรวะ ว้าว เหมือนเป็นสว่านแบบเป็นสว่าน ที่แบบ น่ารักน่ารักอะ่ะแล้วก็มีคำเตือนนะคะว่าน้องสามารถพังบล็อกที่ไม่สามารถพังได้เช่นสิ่งที่เรียกว่า bedrock ใช่ไหมเดี๋ยวลองอุ๊ยของเข้าตัวเต็มเลยชิบหายแล้วอยากรู้ก็คือต้องเสก <laughs> Bedrock ออกมา เฮ้ย ขุด bedrock ได้จริง เฮ้ย มันเจ๋งว่ะน้องเนี่ย โอเคนะคะ ต่อไป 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 ก็คือ Moon Diamond นั่นเองนะคะ กดถือไว้เพื่อได้รับเอฟเฟกต์ Night Vision ก็คือสามารถมองเห็นกลางคืนได้นะคะ อย่างที่เราเคยเห็นแล้วตะกี้นะคะ แล้วก็กดคลิกขวาเพื่อ เดี๋ยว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  เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง โอ้ย เหมือนทำให้พระจันทร์หล่นลงมาใส่ศัตรูนะคะ แถวนี้ เนี่ย เฮ้ย โอ้ตายยาก <laughs> damage น้อยปะ พอเวลาเป็นกลางคืนจะได้อะไรไหม ไม่มีอะไรนะคะ เหมือนเดิม ต่อไปเป็น Giant Diamond นะคะ มันมี damage มากกว่าเพชรปกตินั่นเองทุกคน ก็คือ speed นะคะ ลบ 2.6 เลย แต่ว่า damage มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรปกติมันไม่มี damage ดิ damage 7เหมือนดาบเลยทุกคน แต่มันเป็นแค่เพชรนะคะ แล้วก็ดาบ กดคลิกขวานะคะ เพื่อยิง อ๋อ เพื่อแบบ เนี่ย ประมาณเนี้ย ปล่อยดาบออกไปนะคะ ยิงดาบออกไป มี cooldown 3 วินาที แสดงว่ามัน โอ้โห มันแรงจริง เพราะว่ามันมี damage นะคะ 22 damage 22 แล้วก็มี speed ลบ 3.2 นั่นเองทุกคน แรงมาก ต่อไปสุดท้ายนะคะ คือ Wither Diamond นั่นเองนะคะ กด ให้ถือ ไม่ใช่กด โทษ คือไปแปลว่ากดตลอดเลย ให้ถือนะคะ เพื่อที่จะ slow mob ข้างๆ ทำให้ม็อบมันช้าเองทุกคน แล้วก็จะได้อะไรอะ slow แล้วก็ได้รับสถานะ Wither ติด slow แล้วได้รับสถานะ Wither นะคะ ก็ต่อไปนะคะเป็น สัตว์เลี้ยงของ Wither เนี่ยทุกคน นี่พลังสุดท้ายแล้วก็คือ เหมือนมันเป็นการ ปล่อยลูกธนูเหรอ แล้วก็ Wither Effect นะคะ กดที่ขวาผู้หญิงหัวกะโหลกโอเค ตามนั้นเลย cooldown 0.5 นะคะ เหมือนกดที่ขวาผู้หญิงหัวกะโหลก แล้วก็ ตัวทุกตัวที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยก็จะติดสถานะ Wither ไปด้วย ประมาณนี้นะคะ นี่คือจบแล้ว เย้เอ้ย Amazing อยู่นะ เราชอบ เราชอบ นี่ของคนนี้เขาทำดีมาเลยตลอดนะคะทุกคนนะ เราก็ชอบมารีวิว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ 8 <laughs> สำหรับ 8 เพชรใหม่ แล้วก็ 8 ไอเทมใหม่นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft เนาะ ก็ โอเค ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บายปุ้ย